โทษนะ เปิดออกไหมนะลูก พ่อมา คือดูหลวงพ่อไหม เดี๋ยวที่ให้เขาหลวงพ่อเข้ามา เดี๋ยวที่เปิด
จับไข่ยัง
ค่ะอะไรกระโดดแล้วค่ะพระอาจารย์
โอ้ เยอะเลยถึงว่าสบายเลย
เมื่อกี้ แฟนไปโดนฟันเขาหน่อยแล้วตกใจกระโดด
นะ
ก็เลยโดนหัวหน่อยกันแล้วก็ โยมครับ
ไม่นอนเหรอ
เยอะเลย
นอนยังจ๋อ
เดี๋ยวไม่กล้า ที่เข้ามาโอ้ยังไม่ได้ปิดให้พี่เขาเข้ามาก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเข้ามาก่อนก็ได้
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเขาวิ่งโอ้ยเห็นนี่
อาจารย์มาหาแล้ว
นอนแล้วขอพา นอนได้เกาแล้ว
เนี่ย
เจ้าวัดมาหาแล้ว
เกาแล้ว
ยังไง ได้ของกินเยอะเลย วันไหน FC ไม่มาก็อดหน่อยเนาะ
ดูอ้วนตรงถนนเลยเหรอ
อ่ะพลิกตัวแล้ว หายท้องโอเค
เออเขาใช่ไหม
โยมจับได้นะมาจับได้เลยตอนนี้
จับได้จับได้
FC มาถึงครับ
จะอีกไหมครับอ่ะ
จับได้
เมื่อกี้แฟนรูปอยู่แล้วไปโดน เขาพลิกตัวพอดีแล้วไปโดนเขายิ้มพอดีเขากำลังหาวไปโดนฟันเลยตกใจเลย
อ๋อ เหรอ อ๋อ บางทีก็แค่ตกใจเฉยๆ
โอ้เขาขู่
แต่ถึงว่าตกใจได้ก็ยิ้มให้เรานะ
ก็ยิ้มไง
ทักทายโยมในการยิ้ม
ยังไงนอนสบายเลย
สงสัย
เอ
สบาย
จอลืมทัก้ทาย
ย เนี่ยเป็นแผลเนี่ย เป็นแผลแบบแผลเป็นใหญ่มาก อีกฝั่งหนึ่ง
ตรงไข่ก็มีฮะ
แล้วที่มือด้วยนะที่มือไม่รู้โดนอะไรนะ
มันโดน เนาะ
เห็นอยู่
พระอาจารย์คะ
จ้ะ
หนูร่วมทำบุญพระอาจารย์
อ๋อ จะซื้ออะไรให้จ๋อกินเนาะ ดู
แน่นอนค่ะพี่
โยมมาจากจังหวัดไหน
นครปฐมศรีเป็นคนซื้อเจให้จ๋อ
อ๋อ
คนแรก
สเปซจ๋อโอ
แล้วดูตลอด
้
แล้วว่าตั้งใจพอดี
อ๋อ
เมื่อวันเสาร์
มาจากนครปฐม
เออจากโคราชไปหาแม่ ก็เลยติดจากโคราชกลับมาก็เลย แวะไหว้พ่อใหญ่แล้วเดี๋ยวจะไปไหว้พ่อจ๋อพ่อใหญ่ตรงนี้แล้วก็เลยบอกมาหาจ๋อ
อ๋อ แต่โยมมาไม่ไกลนะนี่
เนี่ย
มาจากสงขลา <laughs> ดูดิขับรถ
พอตั้งใจอยู่แล้วค่ะพี่แล้วพอดีแบบเราทำงานไม่มีเวลาพอดีวันนี้ มีพี่จากโคราชจะกลับบ้านก็เลยตั้งใจมาหาจ๋อใช่น้องสาวมาแล้วสองครั้งแต่น้องสาวหาองค์จ๋อไม่เจอตอนนั้นเขาไม่อยู่หลวงพ่อไปบุรีรัมย์อ่ะ
อะไร อะไร
นครปฐมอยู่แถวไหน
ต้องหาสระไว้ก่อนเลยสระไว้
หนูอยู่ตรงอำเภอดอนตูมค่ะ
อ๋อ ลูกชายอยู่แถว
ประโยชน์ต้องมา
อ๋อสามพรานจากบ้านหนูถ้าหนูเป็นคนสามพรานนะ
ค้ำไข่จ๋อ
อ๋อ
หน้าโรงเรียนนายร้อย
อ่าใช่ใช่แถวนั้น
สับ ค่ะ แต่ มาได้เป็นที่ดอนตูมค่ะพี่
อ๋อ
บ้านเกิดหนูอยู่หน้าโรงเรียนนายร้อยสามพราน
สบายนะแถวนั้น
ค่ะเจริญแล้วแต่ก่อนทางเข้าวัดหลวงพ่อวัดกิ่งจะมีแต่ป่า
อ่ะ
มีแต่ป่าต้น
เดี๋ยวนี้เจริญมาก
นอนที่บ้าน
ยังไม่หายไป
ส้มโอแล้วก็ฝรั่งแต่ตอนนี้เป็นปลูกตึกหมดแล้วค่ะแล้วว่าทางวัดหลวงพ่อวัดกิ่งก็จะ
อืม
โอ้ตัวดี
ทำแบบ ให้ที่นั่ง
หายใจตื้อตื้อ
ผ่อนคลายเยอะ
อืมอุ้ยดูให้สบายเลย
นี่หลวงพ่ออยู่นะเขาไม่น่าแต่เมื่อกี้เขาช่วงเขาพลิกตัวค่ะ
เหรอ
เขาหาวแล้วแฟนไปโดนหัวเขาวันนี้ก็เลยขู่
เนี่ย
บางทีเขาไม่รู้จักนะเขาไม่สนิทเขาก็จะแบบ
ยิ้มก็ยิ้ม
ไม่ชงจังหวะเขา
ว่าระวังตัวนิดนึง
ค่ะแต่ไม่ได้โกรธเขาแค่ตกใจเขา
เราน่ะตกใจ
ใช่
นะ
เราตกใจ
แต่เขาก็ขู่นะ
แล้ว
<laughs> ขู่อยู่
ยิ้มยิ้ม
ลืมทักทายยุ้มเปล่า
บ้า
แต่เช้าเลยเขา
ป้ามาจับดู
กินเยอะไหมเมื่อเช้า
ป้ากลัว
มังคุดหมดไปถุงนึงค่ะ
กินเยอะนะ
นี่วันนี้ที่จริงต้องส่งลูกชายเข้าโรงเรียนแต่ว่า
อ้วนเลย น้ำหนักกิโลได้ไม่รู้
มาดูจอกัน
เวลาที่เขา
ที่โรงเรียนร้อยเหรอ
แบบมานอน
เขา
แล้วกับ
ข้างเรา
มานอน
อ๋อใช่
เรา
ใช่ไหมคะ
ตรง ไอ้นี่ท่าตำหนัก
ท่าจีนพอดีอะไรนะเขาเรียกแม่น้ำท่า
ค่ะ วัดสำเพ็จ
เดี๋ยวมีโอกาสหน้าใหม่ลานะโจ
จีนเหรอใช่ค่ะวัดสันเพชร
พี่เหรอครับ
เดี๋ยว
เราไม่รักจอดแล้วนะ
<laughs>
เราดูจอดทุกวันเราไม่รักจอดแล้ว
เห็นเขานอนในเปลแบบสบาย
ใช่ใช่เขาขึ้นบ่อยนะช่วงเนี้ยหนูเห็นอยู่
ใช่ ใช่
เขาก็ขึ้นบ่อย
ขึ้นเองไง
แต่พวกหนูหัวเราะกันตอนไหนรู้ไหมตอนที่เขานอนคู่กับเนนเนนก็หวังดีที่เขาจะตกเปอะเอามือคล้อง
อ่าเจ้า
<laughs> เขากระโดดใส่เนน
เหรอ
ที่หลวงพ่อไปดูคลิป ที่ตอนนั้นหลวงพ่อไปบุรีรัมย์อะค่ะ
อ๋อ
เขาเนนเขาขึ้นไปนอนกับเนนแน่เนนก็เกาปกติแต่นี้เขาจะตกเปเนนก็ความหวังดีเอามือคล้องเท่านั้นแหละหลวงตาต้องมาห้าม
เหรอ
สงสัยต้องเพิ่มอีกปี
ดังวีดได้ไหม เสียงเนนนี่วีดได้ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่แล้วเนนก็เก่งมาก
ตกใจเลยบอกว่าโอ้โห
เก่งแบบ เป็นหนูก็เก่งนะอยู่ใกล้ตัวเราขนาดนั้น
อืม ใช่ แต่ว่ารู้สึกว่าเขี้ยวเขาจะไม่มีแล้วใช่ไหมคะพระอาจารย์
ไม่มีแล้วค่ะเหลือซีกเดียว
มีอยู่มีอยู่ฝั่งหนึ่ง
นี่อยู่ ฝั่งเดิม
จ้ะ หลุดไปฝั่งหนึ่ง
น่ะน่ะน่ะ เธอไม่เงยหน้าเราสุดหล่อ
<laughs> ฟังลงไหมครับ
ฝังลงไปเลย
มันหน้ามุดเลย
เอิดเอิด
ฝังลงไปเลย
จ๋อ เราไปแล้วนะ
เออ
มอง
ทำไมมองเออเดี๋ยวมีโอกาสมาใหม่นะ อืม
เขาอยากให้คนมาเอาใจมาเกามาอะไรเขา
มาเกาไม้
เดี๋ยวเราจะมาหาเนี่
แต่
เออนั่นแหละปี
ยเมื่อกี้เขาหาอย่างนี้แหละพี่แล้วแฟนตกใจไง
ใครจะขยัน
จ๋อเดี๋ยวมาใหม่นะ แต่นี่เรามาถูกแล้ว
ไกลไหมล่ะ
ค่ะ
จากนั้นมา กี่ชั่วโมง
ก็ 3 ชั่วโมงค่ะ
เหรอ
ที่เราดูไว้
เนี่ย จ้ะ
ใช่
ดูดิ
เขามาทางตรงเรามาเราไปวัดมณีวงศ์ก่อน
มาจากราชบุรี
จ๋อเธออย่า
เราคิดว่าเรา
มันจะ
มันแค่ 2 ชั่วโมง
มันแค่
จ๋อ จะไปดีกว่า เราไม่รักจ๋อแล้ว
<laughs> คัน
อยากให้เกาอยากให้เกาให้
ใช้เกาเรา
พระอาจารย์คะจากนี่เดี๋ยวไปวัดหลวงพ่อสำเร็จไกลไหมคะ
เขามี
ไม่ไกลจ้ะออกด้านหลังเลยเปิด GPS แล้วออกข้างหลังเลยใช่
ถ้าที่หนูเลี้ยวมาแล้วก็เปิด
ตั้งเป็นแบบ
นะหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์นะ
หนูไปมาหลายครั้งแล้วค่ะ
คน ไปไหว้เยอะมาก
แค่ไปขอพรแต่ไม่ใช่เป็นวัดอะค่ะเป็นถ้าเราเรียกก็คือเขาตั้งเป็น
อ๋อ
เราเข้าใกล้ได้ใช่ไหมคะ
หลวงพ่อจริง หลวงพ่อคะโทษนะคะได้ทำเรื่องขอต่อยังหนูกลัว
มีโยมเขาบอกว่าเขาจะไป
ทำให้
ดู ว่าเอกสารว่ายื่นยังไงเขาเงียบเลยนะ
เพราะอย่างน้อยอ่ะหนูกลัวไม่ใช่หรอกกลัวทาง
บางคนกลัวเขาไม่หวังดีไปแจ้งไหมล่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
ว่าเราเนี่ยไปกักขังมัน
เพราะว่าเขาคิดว่าจ๋อเราเรามองในแง่นะบางคนก็จะว่าเราเอาจ๋อมาเนี่ยเพื่อมาหารายได้แต่จริงๆเราไม่มีเจตนาตรงนั้นไงคะบางคน
โอ้ย ถ้าพระอาจารย์ไม่ให้อยู่อย่างนี้คุณตับวิ่งเห็น
โอ้นี่แหละค่ะหนูเห็นวิ่งไป
เดินนะกลัวรถ
ใช่ใช่ แล้วชอบหลวงตา ชอบแกล้งโจ
เขาจะเชิด
หนูดูจ๋อตั้งแต่วันนี้ค่ะ ตั้งแต่จ๋อมาอยู่วัดใหม่ๆ ที่หลวงตา
FC เยอะ FC เยอะ
ไม่ดูใหม่ๆเลยที่ว่าจ๋อมาขอแล้วหลวงตาเอากล้วยเอานมแล้วเขาแย่แยกแก้วตั้งแต่แรกๆเลยค่ะที่ต้องมาอยู่วัดนั่นแหละ
ชอบเวลาเขาไปกิน
ใช่ใช่
หนูเริ่มดูเรื่องเขามา
ชอแซนลูก
แต่ก่อนยังมีบทบาทเยอะเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ยิ้มนะ
ยิ้มแล้วชอบ
แล้วเขาชอบไปนอนศาลอะไรนะพี่ศาลเจ้า
ไป ชอบเวลาไปฉันแบบพระฉันข้าวแล้วไปหยิบกินหมดเลย
ใช่ใช่
ถ้ามันง่วงอยากให้ช่วยเขา
ไม่มีใครรักแล้วหล่อดื้อ
น่าสงสารนะบางทีอ่ะ
เออ
ใช่ค่ะใช่
อยากให้เราเป็นเกาให้
ถ้าไม่ออกจากวัดพระอาจารย์ก็ไม่ทำกรุงแล้ว
หรือว่าช่วยชีวิตเขา
ชอบ
นั่นเด็
ให้เขาชีวิตเขาเพิ่มขึ้นที่ต่ออายุเขาถ้าคนมองนะ
ใช่ ไป ไปพระอาจารย์ยังไปตาม
เป็นห่วงนะบางครั้งเนาะไป
ใช่ใช่
ใช่
แล้วบางทีอ่ะ
เราก็ ดูว่าเมื่อไหร่จะมาจ๋อ
แล้วบางทีโยมเขาโทรมาพระอาจารย์มารับจ๋อหน่อยสงสารว่ะมีอะไรเนี่ยคนงานเอาหนังสติ๊กไล่ยิงเอาอะไรไม้วิ่งขว้าง
เออ อ๋อ อ๋อ
เขาไปเอากับข้าวเขากินไงคนงานเขาห่อข้าวไปกินน่ะพอกลับมาตอนพักเที่ยงกับข้าวจ๋อกินหมด
อ๋อ เอาเดี๋ยว
แกะกล่องเขาหมดเลยอ่ะโอ้โห
ใช่ก็เขาเหนื่อยแล้วเขา
นั่นนี่
ใช่ก็เหนื่อยๆมาจะกิน
เขาก็ไล่ตีเอา
วันเลย
ไอ้นี่ก็วิ่งหนีไป
นี่แหละบาปกรรมนะคะพระอาจารย์ทำ
เออ
วิถีชีวิตเราอะ
แต่เราก็เข้าใจว่าเขา
ยามที่เราไม่มี
ก็โมโหของเขาละมั้งเนาะ
ใช่ ถ้ามาเหนื่อยๆหิวกลับมาจะได้
นั่นดิ
อยู่กัน
กินจ๋อจัดการหมด
จ๋อเธออย่าดื้อนะนะ
จ๋อจัดการหมด
นอนสบายเลยเอ้ย
ใช่
ค่ะ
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 เจริญพรจ้าสาธุจ้า
ไว้มีโอกาสใช้เจอกันที่นครปฐมได้ค่ะ ค่ะพระอาจารย์
จ้าเจริญพรจ้าเดินทางปลอดภัยนะสาธุจ้าตอนกลับจะได้แวะไหมเนี่ย
ค่ะเรียกเนน ไม่ ไม่ทราบ
ไม่ได้จ้า
ไม่แน่ใจค่ะพระอาจารย์ ที่อยากไป
อ๋อได้
ใช่ก็ตั้งใจ
<laughs>
เราล็อกพระอาจารย์ได้เลย วันก่อนเลยเราล็อกแบ็คใช่ไหม
อันนี้หลวง พ่อแกถวายมา ถวายให้ลูกเณร1,000 บาทเนาะ หลวงพ่อพระครูวิเทศถวายให้เณร 1,000 บาทแล้วก็มีโยมก็โอนมาให้อีก200 อ่ะ
ครับ
1,200 นะลูกนะ สาธุ ที่เหลือเจ้าแม็กยังไม่ได้ให้เจ้าแม็กเลย ให้หลวงตาแล้วให้เณรละอันนี้
จะมาฝากเงิน
ฝาก
ครับ
มาคุยดีๆรักตัวมากๆลูกนะ
ค่ะพระอาจารย์กำลังเดินทางจากกรุงเทพไปค่ะ ครับผม แล้วนะ จ๋อ จ๋อลุกขึ้นมาคุยกับ FC ก่อนลูก FC กลับแล้วครับ FC กับพระอาจารย์ไปแล้วนะเอฟจ๋อเดี๋ยวจะคอยกับเจ้า จ๋อตูดแดง จ๋อหัวจุกเอ้ยมาแล้ว ขี้ยังติดตูดจ๋ออยู่เลยอ่ะ ใส่ขี้ไม่หมดแน่เลยจ๋อ สวัสดีค่ะลูกเนนครับผม จองอนน้องเนนละเปล่าคะไม่รู้ฮะ น้อยนะ จ๋อแล้วจ๋อ นั่งไปละจ๋อนะ ล้างตัวด้วยจ๋อสิลูก จ๋อแล้วจ๋อ